สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ชมโฆษณาให้ด้วยแล้วก็ท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์เขียนข้อมูลข่าวสารแชร์ข้อมูลเข้ามามากมายเลยให้กับทางช่องเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะมาอัปเดตล่าสุดกันหน่อยน้องหลิงน้องออมเดินทางไปฮ่องกงกันแล้วนะคะเนี่ยค่ะเออเนี่ยก็เดินทางไปมีทั้งวิดีโอนะคะถ่ายกันช็อตสั้นๆมาเท่าที่เอเห็นด้วยตานี่ก็มีคุณติ๊กกัญญารัตน์ด้วยเนอะแล้วก็คุณเชอรี่เขมอัปสรเดินทางไปด้วยและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณดิวเนอะคุณดิวไปด้วยค่ะไปด้วยเรียกได้ว่าเป็น first fan meeting in ฮ่องกงนะครั้งแรกค่ะไปแฟนมีตกันที่ฮ่องกงก็ตื่นเต้นกันใหญ่ไม่ใช่แค่ฝั่งไทยนะคะที่เดินทางไปแล้วตื่นเต้นแฟนๆที่ฮ่องกงเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยค่ะเอเมาเปล่าดูจากอะไรก็เนี่ยเอเข้าไปส่องนะคะ hashtag first fan meeting in ฮ่องกงหลิงออมเนี่ยเขาตั้งมาเป็นแฟนคลับเลยนะเนี่ยเขาเตรียมของต้อนรับน้องหลิงน้องออมกันยกใหญ่อย่างคนไทยใช้คำว่า donate ใช่ไหมเขาก็เงินสนับสนุนนะคะเออบอกแฟนๆท่านไหนเนาะนี่จะสนับสนุนก็จะเป็นพวกเนี่ยแหละค่ะหลายอย่างเขาก็มีทับศัพท์อังกฤษไว้ให้หลายอย่างค่ะ photocard paper bag hand banner transparent card square card postcard คือหลายอย่างเรียกได้ว่าจัดหนักจัดใหญ่เตรียมต้อนรับไม่ให้น้อยหน้าแฟนไทยค่ะแข่งกันเลยนี่เขาบอกใครพร้อมก็สนับสนุนได้เลยนะแล้วเอดูจากอะไรอีกคอมเมนต์ใต้โพสต์ค่ะของเหล่าแฟนคลับบอกว่ามีไหมมีไหมยังมีตั๋วเหลือไหมใครยังพอมีบ้างฉันซื้อไม่ทันโอ้ทำไมมันเป็นเดจาวูเหมือนแฟนๆชาวไทยเลยอะซื้อไม่ทันอะแอดอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยมาอีกทีหมดแล้วใครมีตั๋วจะขายบ้างไหมนาทีนี้ตั๋วผีต้องเกิด <laughs> ขายต่อเลยค่ะใครมีตั๋วอยู่ขายต่อโขกแพงๆเลยไม่ใช่ล้อเล่นนะคะเรียกได้ว่าไม่พออ่ะเออที่นั่งไม่พอแฟนๆที่อยากจะเข้าไปเขาไม่รู้อ่ะบางคนก็ไม่รู้เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามีจัดแฟนมีตแล้วพอซีรีส์เพิ่งจบใช่ป่ะคนก็ยังอินกันไปแล้วก็เลยอยากจะมาได้ตั๋วคือบางคนเขาดูย้อนหลังเนอะเขาเพิ่งมาดูตอนหลังๆแล้วแบบกว่าจะชอบกว่าจะรู้ตัวก็คือบัตรขายเกลี้ยงไปแล้วก็เดี๋ยวเขาคงบอกกันละค่ะว่าใครซื้อไม่ทันไปตามต่อที่แฟนมีตที่มาเก๊าละกันเดือนหน้า เออ แต่รู้ไว้ว่าแฟนฮ่องกงก็ไม่ยอมน้อยหน้านะคะ แถมอีกนิดนึง เริ่มมีแฟนอินโดนีเซียเข้ามาถามด้วย มีบัตรเหลือไหม แสดงว่าเขาอยู่ฮ่องกงเหรอหรือยังไง นะ ก็แสดงว่าจริงๆ อินโดนีเซียนี่เป็นอะไรที่ไปเปิดตลาดได้ก็จะยิ่งดีเพราะว่าประชากรเขาเยอะ เห็นพวก ซุปตาเกาหลีอะไปอินโด fan meet เยอะมาก นะ แล้วรู้สึกว่ารสนิยม taste เขาคล้ายๆ คนไทยคนจีนนี่แหละค่ะ ก็เราชาวเอเชียด้วยกันอะ เออ คู่หลิงออมนี่น่าจะได้นะ น่าจะได้นะ เนี่ย อินโดนีเซียลองศึกษาดูดีๆว่า เนาะ เผื่อไปเปิดตลาดทั่วเอเชียเนาะ ก็เป็นไปได้ใช่ไหม อย่างคู่ของคุณฝ้ายกับคุณโยโกะก็เพิ่งไปที่มะนิลาใช่ไหม เขาก็คงไปสร้างฐานแฟนคลับเขาเอาไว้ก่อนแล้วอะ แล้วน้องหลิงน้องออมมาทีหลังก็อ่ะ แล้วน้องหลิงเขาได้ภาษาอ่ะ เราก็แบ่งกันกินค่ะคนไทย เราก็หากินในย่านน้ำนี้ละกันฮ่องกงมาเก๊าเนาะ แล้วถ้าอินโด อินโดนี่ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นใครไปเปิด ลองดูค่ะ เออ หรือว่า มันจะมี guest อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้นะ เออ แต่เนี่ยเป็นบรรยากาศค่ะ เพิ่งเดินทางไปวันนี้แหละ น้องหลิงก็เขียนเลย น้องหลิงเขียนว่าอะไร อ่า นี่แหละค่ะ เป็นภาพน้องหลิงเนี่ย เทส เอ่อ โพสท่าเท่ๆ อยู่ตรงสุวรรณภูมินะคะ นี่กับกระเป๋าเดินทาง ใส่เสื้อแขนกุด ลุคแนวเนี่ยนะคะ สไตล์น้องหลิงเลยเท่ๆ แต่แอบเซ็กซี่ หลิงหลิงเขียนว่า I am coming นี่ แล้วก็ชูสองนิ้วค่ะ แล้วมาโพสต์อีกทีก็เป็นรูปที่ถ่ายอยู่บนเครื่องกับน้องออมแล้วเนอะ โพสท่าหลากหลายท่าค่ะ ก็คงจะนั่งด้วยกันนะเนอะ ก็มีพี่ๆดาราไปด้วยนะ เห็นคุณติ๊กกัญญารัตน์กับคุณเชอรี่บอก จะไปเอาใจช่วยน้องไปให้กำลังใจน้องด้วย ก็คือน่าจะไปดูด้วยอ่ะ ไปดูคอนเสิร์ตด้วย fan meet in ฮ่องกงนี่ เนี่ยดูของขวัญที่เขาเตรียมทำมาให้สิคะ เดี๋ยวนะ เนี่ยมี hand banner แต่เขาก็ยังไม่โชว์หมดนะ ว่าจะเป็นรูปอะไร ตกลงมันออกมา final เป็นแบบไหนนะ เขาบอกเนี่ยทุกคนถ้าเข้ามาในโชว์ก็จะได้รับเซตเหล่านี้ไป นะ เนี่ยมี photocard transparent card postcard square card hand banner โอ้เยอะแยะตะแปะไก่ค่ะ แบบ อืม ดีใจด้วยอ่ะ บุกสำเร็จ นี่ แฟนมีตชาวไทยครั้งหน้าก็คงไม่น้อยหน้ายิ่งหย่อนไปกว่ากัน แล้วยังมีอีกนะ มี donate เอ่อ ช่อดอกไม้ก็มีเมื่อกี้เอเห็น เดี๋ยวถ้าหาเจอจะเอามาลง คือเท่าที่ดูนี่มีหลายคลับนะ ที่อยู่ฮ่องกงเนี่ยมีหลายคลับนะ คลับนี้ฉันก็เตรียมอย่างนี้ อีกคลับหนึ่งก็เตรียมอีกอย่างหนึ่ง นะคะ ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่ทำไปเพื่อน้องหลิงน้องออมของคนไทยแหละ แต่เขาก็มาทวงคืนสมบัติแห่งชาติของเขานะ เออ คนไทยจะให้คืนหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้นะ เออ เรียกได้ว่าอันนี้ต้องแย่งชิงกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ ศึกชิงสมบัติแห่งชาติ <laughs> นะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวว่าถ้ามีบรรยากาศอะไรมาเพิ่มเติมรูปถ่าย เดี๋ยวมันต้องมีแพลมออกมาแหละ ดินเนอร์วันนี้ที่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย คิดว่านะ คิดว่าอันนี้ เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีใครอัปเดตอะไรลงมาหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ามีแล้วเดี๋ยวเอจะเอามาอัปเดตให้ดูแล้วกัน แต่ตอนนี้เราก็ดูบรรยากาศการเดินทางขึ้นเครื่องไปก่อน เนี่ย แล้วแฟนๆชาวไทยเอยังไม่ได้เข้าไปดูเลยมวลหมู่แฟนคลับ ตอนนี้เตรียมทำการ เอ่อ photo booth อะไรให้กับทางน้องหลิงหรือยัง เอ เมื่อกี้เอเห็นตรงไหนนะ ที่เขาจะ support เยอะแยะมากเลย เดี๋ยวนะ เรียกได้ว่าดีใจแทนด้วยจริงๆอ่ะ เออ จะมีแบบ food อะไรด้วยนะ มีอาหาร มีอะไรด้วยนะ เออ เดี๋ยวถ้าหาเจอแล้วก็จะมาแปะให้ดูละกันในคลิปนี้นี่แหละ ถ้าเห็นก็คือเห็นนะ ก็คือเออัดเสียงเอาไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเห็นแล้วเดี๋ยวจะเอาภาพเข้ามาแทรกให้ แต่รู้สึกจะมี food มีอะไรด้วย มีช่อดอกไม้ floral อะไรอย่างเงี้ย จัดเต็มบอกแล้ว พี่จีนค่ะ จัดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนค่ะ เออ ปรบมือสิคะ รออะไรแฟนๆชาวไทย เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดต เดี๋ยวเอจะรีบเอามาอัปเดตให้ได้รับชมกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ